เรื่องเล่าโดยอนันทา ฉันเกิดในครอบครัวที่อบอุ่น พ่อและแม่รักกันดี และดูเหมือนยิ่งเวลาจะผ่านไปนานเท่าไหร่ ความรักของพ่อและแม่ ก็ดูเหมือนจะแนบแน่นไม่เสื่อมคลาย และไม่เปลี่ยนแปลง จนบางทีฉันยังเคยแอบฝันว่า สักวันหนึ่งหากฉันแต่งงาน ฉันก็ขอให้ได้ผู้ชายแบบพ่อ ที่ฉันอยากได้ผู้ชายแบบพ่อนั้น ก็เพราะว่า แม่มักจะเล่าเรื่องราว ในสมัยที่ท่านทั้งสองพบรักกัน ตอนจีบกันใหม่ๆ และก็ตอนที่ได้อยู่ด้วยกัน จนกระทั่งถึงตอนที่ฉันและน้องเกิด แต่พอหลังจากนั้น พอฉันเริ่มจำความได้ แม่ก็ไม่จำเป็นต้องเล่าอะไรให้ฉันฟังแล้ว เพราะฉันได้รับรู้ทุกเรื่องราวของพ่อและแม่ รวมไปถึงญาติพี่น้องทุกคนของทั้งสองฝ่ายด้วย แม่เล่าให้ฟังว่า พ่อกับแม่เจอกันในวิทยาลัยแห่งหนึ่ง ซึ่งพ่อเป็นรุ่นพี่ของแม่ พ่อหลงรักแม่จนหมดหัวใจ ตั้งแต่ครั้งแรกที่เห็น ส่วนแม่ก็รู้สึกชอบพ่อเช่นกัน เพราะพ่อเป็นชายหนุ่มที่หล่อเหลาเอาการเลยทีเดียว เป็นลักษณะชายไทยตามแบบนิยม ผิวเข้ม หล่อคม สูงยาวเข่าดี หล่อกว่าบรรดาพระเอกหนังในสมัยนั้นอีก อันนี้ที่ฉันรู้ เพราะเคยเห็นรูปถ่ายของพ่อตอนท่านอายุ 18 ความรักของพ่อและแม่ไม่ได้ราบรื่น เพราะคนในสมัยนั้นไม่นิยมให้ลูกหลานริมีรักในระหว่างเรียน นอกจากพ่อจะโดนกีดกันจากทางยายแล้ว ทางบ้านของพ่อก็ไม่เห็นดีด้วย และสั่งห้ามให้เลิกคบกันเช่นกัน แต่ความรักของหนุ่มสาวมันมีพลังอันมหาศาล ที่ถึงแม้จะเป็นอสูรร้ายหรือเทพองค์ไหน ก็ไม่มีวันมาพรากพวกเขาออกจากกันได้ สุดท้ายทั้งคู่จึงจบปัญหาของคนรอบข้าง ด้วยการหนีตามกันไป พ่อได้งานทำ ส่วนแม่ก็ทำหน้าที่เป็นแม่บ้าน แม่ไม่สามารถหางานทำดีๆได้ เพราะเรียนไม่จบ และด้วยอายุเพียง 18 ส่วนพ่อนั้นอายุเพียง 20 ถือว่าทั้งคู่ยังเด็กมาก ทั้งคู่ออกไปใช้ชีวิตอยู่กันตามลำพัง โดยไม่คิดที่จะติดต่อ หรือง้อทางบ้าน เพื่อขอความช่วยเหลือเรื่องการอยู่การกิน หรือเรื่องเงินทอง พ่อบอกกับแม่ว่า เมียคนเดียวพ่อเลี้ยงได้ และพ่อก็ทำตามที่ปากพูด ทำตามคำสัญญาที่ให้ไว้กับแม่จริงๆ ถึงแม้ว่าทั้งคู่จะต้องเจอและประสบกับปัญหาอันแสนสาหัสขนาดไหน แต่พ่อก็ไม่เคยทิ้งแม่ และพยายามทำทุกอย่าง เพื่อทำให้แม่มีชีวิตอยู่อย่างสุขสบาย ซึ่งในที่นี้หมายถึง สุขสบายตามประสาคนจนๆ พ่อทำงานหนักมาก นอกจากงานประจำที่ทำอยู่แล้ว ยังรับงานนอกอีกเมื่อมีเวลาว่าง ไม่ว่าจะเป็นงานก่อสร้าง งานขนไม้ หรืออะไรก็ได้ที่ทำแล้วได้เงิน พ่อทำทุกอย่าง และทำหนักขึ้น เมื่อรู้ว่าแม่ตั้งท้องลูกคนแรก นั่นก็คือฉัน ในวัยเพียง 18 ปีเท่านั้น แม่เล่าว่า ตอนที่ฉันเกิด พ่อและแม่ไม่มีเงินไปทำคลอดที่โรงพยาบาล ถึงแม้ว่าพ่อจะทำงานหนักแค่ไหน แต่เงินที่มีเก็บอยู่ก็ไม่พออยู่ดี เพราะนอกจากค่าโรงพยาบาลแล้ว ยังต้องมีสิ่งอื่นๆตามมาอีก อย่างที่เขาว่ากัน มีลูกหนึ่งคนจนไป10 ปี ดังนั้น ฉันจึงถูกทำคลอดโดยหมอตำแย เป็นหญิงชราที่เป็นหมอตำแยประจำตำบล ซึ่งก่อนหน้านั้น แกก็ได้ทำคลอดให้กับผู้หญิงมานักต่อนักแล้ว อาจจะมีซาซาไปบ้างในช่วงหลังๆ เพราะส่วนใหญ่แล้ว คนมักนิยมไปคลอดกันที่โรงพยาบาล บางทีฉันยังนึกเล่นๆไปว่า ฉันเองน่าจะเป็นเด็กคนสุดท้ายในตำบลนั้น หรือไม่ก็ในจังหวัดนั้น ที่ได้มีโอกาสคลอดออกมาโดยหมอตำแย พ่ออดทนทำงานหนัก เลี้ยงดูพวกเราสองแม่ลูก ด้วยความขยันขันแข็ง โดยไม่เคยปริปากบ่นหรือคิดน้อยใจในชีวิต หรือวาสนาของตัวเองเลย ฉันเกิดมาก็พบกับคำว่าจนแล้ว พ่อแม่ฉันเป็นคนจน แต่เป็นคนจนที่ไม่เคยท้อแท้กับชีวิต ต่อสู้จนถึงที่สุด และที่สุดของพ่อก็คือ ตอนที่แม่คลอดน้องคนรอง ซึ่งเป็นลูกคนที่สองของครอบครัวออกมา ทั้งพ่อและแม่ก็พยายามเลี้ยงดูเราให้ดีที่สุด ยอมอดเพื่อให้ลูกทั้งสองคนอิ่ม แต่ดูเหมือนพ่อจะทำต่อไปโดยลำพังไม่ไหว สุดท้ายจึงจำใจตรากหน้าพาเมียและลูกๆกลับบ้าน พี่น้องของพ่อหลายคนยังอยู่ในวัยเรียน ส่วนพวกพี่ๆก็แต่งงานมีครอบครัวกันไปหมดแล้ว ซึ่งพี่น้องของพ่อหลายคนก็ได้ดิบได้ดี มีฐานะดีกันทั้งนั้น เห็นจะมีก็แต่พ่อนี่แหละ ที่จนที่สุดในบรรดาพี่น้องทั้งหมด และนั่นก็เป็นจุดอ่อน ที่ปู่ชอบยกเอามาด่าว่าพ่อเป็นประจำ ปู่ชอบพูดว่า เพราะมีเมียก่อนวัยอันควร ชีวิตเลยต้องลำบากแบบนี้ และโยนความผิดทุกอย่างมาที่แม่ของฉัน แม่ฉันรับรู้ได้ทันทีถึงความไม่ชอบใจของปู่ที่มีต่อท่าน แต่ด้วยความที่เป็นลูกสะใภ้ พ่อผัวก็เปรียบเสมือนพ่อตัวเอง รวมไปถึงความสงสารเห็นใจและเกรงใจพ่อ แม่จึงได้แต่เก็บอารมณ์นิ่งเงียบ ไม่ตอบโต้ ยังดีหน่อยที่ทางฝ่ายพ่อมีแต่ปู่เท่านั้นที่ออกตัวอย่างชัดเจนว่าไม่ชอบแม่ ส่วนคนอื่นๆในบ้าน ต่างก็ให้การต้อนรับ รักและนับถือแม่ ในฐานะสะใภ้อีกคนของบ้าน ข้อนี้ทำให้แม่รู้สึกใจชื้นขึ้นมาหน่อย อย่างน้อยก็ไม่ได้โดนรุมเกลียด ในช่วงแรกๆที่พ่อพาเมียและลูกๆไป ปู่ยอมให้พวกเราอาศัยอยู่ในบ้านปู่ บ้านปู่หลังใหญ่กว้างขวาง มีห้องหับเยอะ แต่ท่านบอกว่าให้อยู่แค่ชั่วคราวเท่านั้น พ่อต้องไปสร้างบ้านอยู่เอง บนที่ดินด้านหลังสุด ซึ่งตอนนั้นพ่อไม่มีเงิน การสร้างบ้านจึงไม่สามารถทำได้ ความกดดันเลยมาตกอยู่ที่แม่ เพราะแม่ต้องอดทนกับการกระทำในทุกรูปแบบของปู่ ที่พยายามสรรหามากลั่นแกล้งแม่สารพัด ยกตัวอย่างเช่น ปู่สังเกตได้ว่าแม่เป็นคนที่กินยาก ท่านจะไม่ยอมกินอาหารที่ไม่มีช้อนกลาง ไม่กินหรือดื่มอะไรที่มีรอยปากของคนอื่น หรือแม้แต่ถ้าหากแม่เห็นว่าตอนที่กำลังทำอาหารอยู่นั้น คนทำไอหรือจามอยู่หน้าเตา หรือมือไม้แกะเกาตามร่างกาย แม่จะไม่แตะอาหารนั้นโดยเด็ดขาด และเมื่อปู่จับจุดได้ ก็ยิ่งทำให้การแกล้งแม่สนุกมากยิ่งขึ้น ในทุกมื้อที่ต้องนั่งกินอาหารร่วมกัน ซึ่งสมัยนั้นยังเป็นการนั่งล้อมวงเป็นวงใหญ่ เมื่อทุกคนมาพร้อมหน้าพร้อมตากันเรียบร้อยแล้ว สิ่งแรกที่ปู่ทำคือ เอานิ้วของตัวเอง จุ่มลงไปในจานกับข้าวทุกจาน และยกนิ้วขึ้นมาดูด แล้วจุ่มลงไปอีกครั้ง สำหรับคนอื่นๆแล้ว การกระทำดังกล่าวไม่มีผลอะไร เพราะในวงนั้นก็คือเมียและลูกๆ ซึ่งทุกคนไม่ถือสาอะไรกับน้ำลายของผัวและพ่อของตัวเองอยู่แล้ว แต่กับแม่นี้สิ ท่านเห็นดังนั้นแล้ว สุดท้ายก็ต้องนั่งกินข้าวกับน้ำปลา พร้อมกับน้ำตาที่มันไหลอยู่ในอก ส่วนพ่อนั้นท่านสงสารแม่จับใจ แต่ก็พูดอะไรไม่ได้ เพราะอาศัยอยู่บ้านเขา และเมื่อพ่อเห็นแม่กินข้าวกับน้ำปลาทุกมื้อ พ่อจึงตัดสินใจที่จะปลูกบ้าน เพื่อที่จะได้ย้ายออกไปอยู่กันตามลำพัง แม่จะได้ทำกับข้าวเอง จะได้กินอิ่มสักที และแล้วกระท่อมหลังน้อยของเราก็อุบัติขึ้น โดยความช่วยเหลือของลุง ท่านแบ่งปันไม้เก่าๆ ที่รื้อมาจากบ้านหลังเก่าของท่านให้พ่อ เป็นกระท่อมหลังเล็กๆ ที่พอจะซุกหัวนอน นอนในตอนกลางคืนได้เท่านั้น ถ้าฉันนึกย้อนไปมองสภาพของกระท่อมหลังนั้นในตอนนี้ ฉันอาจจะร้องถามขึ้นมาว่า พวกเราอยู่กันได้ยังไง ในกระต๊อบสี่เหลี่ยมเล็กๆนี้ตั้ง4คน คำว่ากระท่อมยังดูหรูเกินไปด้วยซ้ำ บางทีฉันควรจะใช้คำว่า เพิงพัก น่าจะเหมาะกว่า ด้วยความที่ปู่เกลียดแม่ ความเกลียดนั้นเลยถูกส่งมาถึงพวกเราสองคนพี่น้องด้วย ปู่ไม่เคยสนใจใยดีพวกเรา ไม่เคยแสดงออกถึงความรัก แต่ด้วยความเป็นเด็กที่ยังไม่รู้ประสีประสา ในตอนนั้นฉันจึงไม่ได้คิดอะไร แต่เหตุการณ์หนึ่งที่ฉันจำได้แม่นไม่มีวันลืมเลยก็คือ เป็นวันที่ความอดทนของแม่ ถึงขีดสุดและขาดสะบั้นลง เหมือนหมาที่กำลังจนตรอก หาทางออกไม่ได้ สุดท้ายมันก็ต้องยืนหยัดต่อสู้ หลังจากที่พวกเราย้ายมาอยู่ที่เพิงพักเรียบร้อยแล้ว แม่ก็เริ่มหางานทำ และสิ่งที่แม่เลือกทำก็คือ การเป็นแม่ค้าหาบเร่ขายขนมลอดช่องสิงคโปร์ หาบเร่ขายไปตามละแวกบ้านแถวนั้น แม่ฉันซึ่งเคยถูกเลี้ยงดูมาอย่างกับลูกคุณหนู แต่กลับต้องมาหาบขนมขาย ตอนนี้ฉันเข้าใจว่าแม่รู้สึกยังไง แต่แม่ก็อดทน อดทนเพื่อฉันและน้อง และถึงแม่จะเหนื่อยสักแค่ไหน แต่ก็เริ่มสบายใจขึ้นมานิดหน่อย เพราะไม่ต้องอยู่เผชิญหน้ากับปู่ ซึ่งก็นับช่วงเวลาได้ประมาณปีกว่าๆ ที่แม่หาบขนมขาย หลังจากนั้นแม่ก็เลิกหาบขนม ที่ต้องเลิก เพราะแม่ตั้งท้องลูกคนที่3 นั่นก็คือน้องคนสุดท้องของพวกเรานั่นเอง และตามประสาของคนท้อง มันจะมีอาการแพ้ท้อง มีวิงเวียน คล้ายๆคนป่วย ไม่มีแรง อยากนอนตลอดเวลา แม่ฉันมีอาการแพ้ท้องอย่างหนัก จนทำอะไรแทบไม่ได้เลย ฉันยังจำได้ว่า ตัวฉันเองในวัยเพียง6 ขวบ ที่ต้องคอยเดินไปหาลุง เพื่อนำอาหารกลับมาป้อนน้อง เพราะแม่ได้กลิ่นอาหารไม่ได้ และทำครัวทำกับข้าวไม่ได้เลย และเมื่อเรื่องนี้รู้ไปถึงหูปู่ ซึ่งจริงๆท่านก็รู้อยู่แล้ว ว่าแม่กำลังตั้งท้อง และมีอาการแพ้อย่างหนัก แต่คนเราลองว่าถ้าอยากจะแกล้ง แม้แต่คนท้องคนไส้ก็ไม่เว้น และปู่ก็เริ่มลงมือก่อกวนและกลั่นแกล้งแม่ทันที จากที่ปู่ไม่เคยแวะเวียนมายังเพิงพักของพวกเราเลย แต่เช้าวันนั้นปู่มา ในมือถือไม้เรียวมาด้วยหนึ่งอัน ท่านเดินตะโกนด่าดังๆมาแต่ไกล ได้ความประมาณว่า อีคนขี้เกียจสันหลังยาว นอนกินบ้านกินเมือง กินแรงผัว ปล่อยให้ผัวออกไปทำงานงกๆ ส่วนตัวเองกลับมานอนสบาย แล้วก็อีกหลายต่อหลายคำ ตัวฉันเองก็ยังเด็กมาก แต่ก็จำได้แม่นทีเดียว พอปู่เดินเข้ามาถึงเพิงพัก ก็เริ่มเอาไม้เรียวฟาดแรงๆ ไปตามฝาผนัง แล้วก็ด่าไปเรื่อยๆ แม่ฉันก็จำใจต้องลุกโงนเงนออกมา ด้วยสีหน้าซีดเซียว พอปู่เห็นแม่ลุกออกมา ท่านก็เดินกลับ ปู่ก่อกวนแม่อยู่แบบนี้ทุกวันเป็นอาทิตย์ พ่อรู้เรื่องก็ได้แต่บอกให้แม่อย่าไปถือสา ไม่ต้องไปใส่ใจ พ่อก็พูดได้สิ ไม่ลองมาเป็นแม่ดูนี่ ฉันนี่ยังรู้สึกสงสารแม่เลย และแล้ววันเปลี่ยนชะตาชีวิตก็มาถึง ปู่เดินด่ามาแต่ไกลเหมือนเช่นที่เคยทำ ท่านทำทุกอย่างเหมือนเดิม เอาไม้เรียวฟาดกับฝาผนัง แต่คราวนี้แม่ฉันไม่นิ่งเงียบเหมือนทุกวัน แม่ฉันด่าสวนออกมา ก่อนจะเดินออกมายืนประจันหน้ากับปู่ ฉันได้แต่ยืนดูไม่กล้าเข้าไปขวาง จะขวางได้ยังไง ตัวเท่ากับลูกหมา แม่ด่าปู่กลับทั้งน้ำตา ท่านร้องไห้สะอึกสะอื้น อย่างคนที่เก็บกดและอดทนอดกลั้นมานานแสนนาน แม่ชี้หน้าด่าปู่ พอปู่เห็นว่าแม่ชี้หน้าด่า ปู่ก็เอาไม้เรียวหวดแม่แบบเต็มแรงไม่ยั้ง คราวนี้จุดพีคมาถึง ฉันเองก็แทบไม่เชื่อสายตาของตัวเอง ในสิ่งที่ฉันเห็น แม่ของฉัน ท่านเป็นผู้หญิงตัวเล็กนิดเดียว แถมยังเป็นคนที่เรียบร้อยนุ่มนิ่ม ไม่พูดมาก ไม่โวยวาย ไม่เป็นพิษเป็นภัย ไม่สู้ใคร แต่สิ่งที่ฉันเห็นคือ แม่วิ่งไปคว้าขวานอันเบ้อเร่อ แม่จับขวานเอาไว้ทั้งสองมือ ยกมันขึ้นจนสุดแขน เป้าหมายคือหัวกระบาลปู่ ปู่เองในตอนนั้นยืนงง ขาแข็ง ก้าวขาไม่ออก อ้าปากตาค้าง และแล้วเท้าแม่ก็ก้าวพรวดพรวด พร้อมขวานที่ยกราพร้อมสับ เดชะบุญ พ่อฉันมาตอนไหนไม่รู้ ฉันก็ไม่เห็นตอนที่พ่อมา พ่อกระโดดเข้าคว้าแขนคว้าขวานในมือแม่ ก่อนจะโยนขวานทิ้งไป ส่วนปู่นั้น เมื่อได้สติ ก็ทำหน้าเจือนๆ ก่อนจะค่อยๆเดินออกจากบริเวณไป โดยที่ยังไม่ยอมทิ้งฟอร์ม ปู่พูดว่า ทีหลังก็จำเอาไว้ อย่าชี้หน้าด่าแกอีก ไม่งั้นจะโดนไม้เรียวเหมือนวันนี้อีก และหลังจากนั้น ฉันก็ไม่เคยเห็นปู่อยู่ใกล้แม่อีกเลย พวกเรายังอยู่ที่เพิงหลังนั้น จนฉันถึงวัยที่ต้องเข้าโรงเรียน พ่อและแม่จึงตัดสินใจ พาพวกเรา3คนพี่น้องกลับไปหายาย ยายยกบ้านให้แม่หนึ่งหลัง เพราะเห็นแก่หลานตาดำๆ ส่วนยายก็ย้ายไปอีกจังหวัดหนึ่ง นับตั้งแต่นั้นมา ครอบครัวของเราก็ไม่เคยมีคนอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องในชีวิตอีกเลย แม่และฉันก็เห็นว่าดี ที่เราอยู่กันแค่นี้ อย่างน้อยก็สบายใจและสุขใจเป็นที่สุดแล้ว หลังจากนั้น ครอบครัวของเราก็เริ่มมีฐานะดีขึ้น ปู่เองก็เริ่มแก่ตัวลง ความบาดหมางระหว่างปู่กับแม่ ฉันรู้ว่าแม่ไม่เคยลืม แต่ท่านคงเห็นว่า ปู่ไม่ได้มายุ่งอะไรด้วยแล้ว แม่จึงทำเฉยๆไป เจอหน้าก็ทักทายกันตามปกติทั่วไป แต่ความร้ายของปู่ก็ยังไม่ได้หายไปเสียทีเดียว ยังแกล้งแม่อยู่ แต่คราวนี้ชอบแกล้งให้แม่ตกใจเล่น อาทิเช่น เข้าห้องน้ำโดยไม่ยอมปิดประตู เป็นห้องน้ำแบบส้วมซึม พอแม่ฉันจะเดินเข้าห้องน้ำ ก็เห็นปู่นั่งยิ้มแฉ่ พร้อมอะไรต่อมิอะไร ห้อยโตงเตงเต็มสองตา แม่ฉันก็กรี๊ดลั่นบ้านทุกครั้ง ส่วนฉันนั้นรับรู้ความร้ายกาจของปู่มาตลอด แต่ถึงยังไงฉันก็รักท่าน ยังไงก็คือปู่ และนึกเสียใจจนถึงทุกวันนี้ ตอนที่ปู่ฉันเสีย ฉันไม่มีโอกาสได้ไปเผาศพท่าน ไม่มีโอกาสแม้แต่จะได้ไปเยี่ยม ตอนที่ท่านนอนป่วยอยู่โรงพยาบาล ฉันคิดเสมอว่าปู่ไม่เคยรักฉัน แต่แม่มาบอกให้ฟังว่า ในวันที่ท่านเสีย ก่อนลมหายใจสุดท้ายจะหมดลง ท่านถามหาฉัน นั่นแหละฉันถึงได้รู้ว่า ปู่เองก็นึกถึง และก็รักฉันเหมือนกัน ฉันก็ได้แต่หวังว่า